สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการหุ้มฝาครอบท้ายเบาะ giorno125 ให้เพื่อนๆชมนะครับ โดยชิ้นงานชิ้นนี้ผมจะใช้เป็นผ้าคาร์บอนแท้ลาย2ในการหุ้มนะครับ โอเคครับวิธีการทำจะเป็นยังไงเราก็ไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ เริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆนำงานดิบไปทำการขัดกระดาษทรายเปิดผิวก่อนนะครับ โดยใช้กระดาษทรายเบอร์ 80 ให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำเฉพาะจุดที่เราจะหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับ เมื่อขัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนำชิ้นงานไปทำความสะอาดแล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้แห้งนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ผิวชิ้นงานเป็นสีดำขุ่นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆนำกระดาษกาวมาทำการแปะตรงบริเวณส่วนที่เราไม่ต้องการหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับ ก็คือตรงบริเวณด้านข้างชิ้นงานแล้วก็ตรงกลางชิ้นงานนะครับ ก็เหตุผลที่เราต้องแปะกระดาษกาวตรงบริเวณนี้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเรซินไหลเข้าไปติดตรงบริเวณซอกหรือจุดรอยประกอบของชิ้นงานนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนๆทำการแปะกระดาษกาวเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นกาวได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้ก็จะใช้เรซินผสมกระบวนแล้ว 40 กรัม บวกกับตัวเร่งแข็งอีก 4 หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นกาวเริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆทำการทาบางๆก่อนนะครับ โดยเน้นทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เพื่อนๆทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จแล้ว ต่อจากนั้นค่อยขึ้นไปทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการทาเรซินชั้นกาวเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก 30-40 นาทีนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการเช็คเรซินชั้นกาวกันนะครับ ถ้าเรซินยังมีความเหนียวแต่ไม่ติดนิ้วก็แสดงว่าพร้อมเป็นกาว เพื่อนๆสามารถหุ้มผ้าคาร์บอนได้เลยนะครับ โดยผ้าคาร์บอนที่ผมใช้หุ้มชิ้นงานชิ้นนี้ก็จะเป็นผ้าคาร์บอนแท้ลาย2ขนาด 50x50 เซนติเมตรนะครับ ในการหุ้มผ้าคาร์บอนเริ่มต้นก็ให้เพื่อนทำการวางผ้าไปที่กึ่งกลางชิ้นงานก่อนนะครับ ต่อจากนั้นก็เริ่มกดตรงบริเวณส่วนที่ลึกที่สุดลงไปก่อน ก็คือตรงบริเวณร่องด้านบนหรือคอชิ้นงานนะครับ โดยในคลิปนี้ผมจะเริ่มไล่กดจากร่องฝั่งซ้ายก่อนนะครับ เมื่อทำการกดตรงบริเวณร่องเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ค่อยๆไล่ผ้าที่เหลือออกด้านข้างชิ้นงานได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อทำการกดผ้าด้านซ้ายเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็วนกลับมาทำการกดผ้าด้านขวาต่อได้เลยนะครับ โดยขั้นตอนการกดผ้าจะเหมือนด้านซ้ายทุกขั้นตอนเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการไล่กดผ้าตรงบริเวณฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาท่อนบนของชิ้นงานเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นนะครับก็ค่อยๆไล่ผ้าที่เหลือลงด้านล่างชิ้นงานได้เลยนะครับ โดยในการไล่กดผ้าลงมาท่อนล่างของชิ้นงาน ผมก็จะเริ่มไล่กดจากฝั่งซ้ายก่อนเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเพื่อนไล่กดผ้าฝั่งซ้ายลงมาเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ให้วนกลับมากดฝั่งขวาต่อได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการกดผ้าตรงด้านซ้ายกับด้านขวาท่อนล่างของชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ค่อยๆไล่ผ้าที่เหลือลงมาท่อนล่างสุดของชิ้นงานได้เลยนะครับ ในส่วนของท่อนสุดท้ายของชิ้นงานนะครับ เริ่มต้นให้เพื่อนๆเฉลี่ยผ้าทั้งซ้ายและขวาให้ลายเสมอกันก่อนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับทำการกดตรงกลางชิ้นงานก่อนนะครับ เพื่อทำการล็อกลายผ้าไม่ให้ผ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเอียงมากเกินไปนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆค่อยๆไล่กดหุ้มทีละฝั่งนะครับ จะหุ้มฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก่อนก็ได้นะครับ โอเคครับ เมื่อกดผ้าท่อนล่างสุดเสร็จก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนการหุ้มผ้าคาร์บอน ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆนำกระดาษกาวมาทำการแปะตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานให้รอบทั้งหมดได้เลยนะครับ ก็เหตุผลที่เราต้องแปะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบชิ้นงานก่อนนะครับ เพื่อต้องการให้ตัวกระดาษกาวล็อกผ้ากับขอบชิ้นงานเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ขอบผ้าคาร์บอนเด้งระหว่างที่เราทำการทาเรซินชั้นที่1นั่นเองนะครับ และตัวกระดาษกาวยังช่วยป้องกันไม่ให้ตัวผ้าคาร์บอนแตกเข้าเนื้อชิ้นงานของเรา ระหว่างที่เราทำการตัดผ้าส่วนเกินออกด้วยนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนๆทำการตัดผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นได้ว่าตัวชิ้นงานจะมีลายผ้าคาร์บอนที่ตรงไปทางเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าชิ้นงานจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งแบบไหนก็ให้เพื่อนๆสามารถใช้วิธีการหุ้มทีละตอนแบบในคลิปที่ผมแนะนำไว้ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถหุ้มชิ้นงานออกมาได้ง่ายๆแล้วก็ได้ลายผ้าคาร์บอนที่ตรงแบบนี้นะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่1ต่อได้เลยนะครับโดยอัตราส่วนผสมที่ใช้ก็จะใช้เรซินผสมคาร์บอนแล้ว40กรัมบวกกับตัวเร่งแข็งอีก4หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นที่1นะครับก็จะใช้วิธีการทาเหมือนชั้นกาวเลยนะครับเริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆทำการทาบางๆโดยเน้นทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้รอบก่อนนะครับ เพื่อนๆทำการทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จแล้วเพื่อนๆค่อยขึ้นไปทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ ในขั้นตอนการทาเรซินชั้นที่1นี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนการทาล็อกผ้าไปในตัวนะครับ เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่1เสร็จเรียบร้อยต่อจากนั้นก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก24ชั่วโมงนะครับทิ้งให้เรซินชั้นที่1แห้งสนิทนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้ผมก็ทิ้งชิ้นงานไว้ครบ24ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้เรซินแห้งสนิทนะครับ ในระหว่างที่ผมกำลังรอให้ชั้นที่1แห้งนะครับผมก็นำแผ่นพลาสติกนะครับมาทำการแปะตรงบริเวณมุมหรือขอบชิ้นงานนะครับเพื่อทำการกดให้ขอบผ้าคาร์บอนแนบสนิทกับชิ้นงานมากที่สุดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนทำการแกะพลาสติกออกจากชิ้นงานได้เลยนะครับเมื่อเรซินชั้นที่1แห้งสนิทเพื่อนๆก็จะสามารถแกะแผ่นพลาสติกออกง่ายๆเหมือนในคลิปนี้เลยนะครับ เมื่อแกะแผ่นพลาสติกออกจากชิ้นงานเสร็จนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับในขั้นตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าผ้าคาร์บอนจะแนบสนิทกับชิ้นงานเรียบร้อยนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คชิ้นงานให้รอบได้เลยนะครับในขั้นตอนนี้ถ้ามีผ้าเด้งหรือผ้าพองตรงขอบชิ้นงานนะครับเรายังสามารถแก้ได้นะครับโอเคครับขั้นตอนต่อไปเราจะทำการกรีดผ้าส่วนเกินตรงบริเวณช่องไฟท้ายแล้วก็ขอบชิ้นงานออกนะครับ แต่ก่อนที่จะทำการกรีดนะครับก็ให้เพื่อนๆนำกระดาษกาวมาทำการแปะก่อนนะครับเพื่อให้ตัวกระดาษกาวเป็นแนวใกล้ไลให้เราสามารถกรีดผ้าได้ตรงนะครับจะทำให้เราไม่กรีดผ้าเข้าเนื้อชิ้นงานนะครับ โอเคครับเมื่อแปะกระดาษกาวเสร็จเรียบร้อยต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการกรีดผ้าส่วนเกินออกตามแนวกระดาษกาวที่เพื่อนๆได้แปะเอาไว้ได้เลยนะครับ แนะนำเพิ่มเติมนะครับในการกรีดผ้าส่วนเกินออกตรงช่องไฟท้ายเพื่อนๆไม่ต้องกรีดผ้าให้เสมอกับขอบชิ้นงานนะครับให้ขอบผ้าเลยออกจากชิ้นงานมาประมาณ5มิลนะครับเพื่อที่จะเผื่อไว้ให้เราสามารถเจียแต่งขอบชิ้นงานขั้นตอนสุดท้ายได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกรีดเหมือนกันทั้งช่องไฟท้ายแล้วก็ขอบชิ้นงานนะครับก็เหตุผลที่ผมกรีดผ้าส่วนเกินเฉพาะตรงบริเวณช่องไฟท้ายกับขอบชิ้นงานออกก่อนเพื่อต้องการให้มองเห็นขอบชิ้นงานได้ง่ายในการเจียแต่งขอบชิ้นงานขั้นตอนสุดท้ายนั่นเองนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการกรีดผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนตรงบริเวณช่องกลางชิ้นงานด้านบนผมจะไม่ได้ทำการกรีดผ้าออกนะครับเพื่อต้องการป้องกันไม่ให้ตัวเรซินไหลเข้าไปกองรวมกันระหว่างที่เราทำการทาเรซินชั้นที่2ถึงชั้นที่8นั่นเองนะครับโอเคครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่2ถึงชั้นที่8ต่อได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลแล้ว 50 กรัม บวกกับโมโนสไตรีน2 ซีซี บวกกับตัวเร่งแข็งอีก 5 หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นที่ 2 ถึงชั้นที่ 8 เพื่อนๆสามารถทาแบบหนาได้เลยนะครับ โดยเพื่อนๆสามารถเริ่มทาจากขอบชิ้นงานหรือกลางชิ้นงานก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าในขั้นตอนนี้ผ้าคาร์บอนจะถูกล็อกจากการทาเรซินชั้นที่ 1 ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการทาแบบนี้เหมือนเดิมวนไปให้ครบ 8 ชั้น โดยแต่ละชั้นให้เว้นระยะห่างในการทาชั้นละ 1 ชั่วโมงหรือมากกว่า 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับ เมื่อเพื่อนๆทาถึงชั้นที่ 8 เสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ทิ้งชั้นที่ 8 ไว้อีก 24 ชั่วโมงนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมก็ทำการทาเรซินครบ 8 ชั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้เรซินแห้งสนิทเรียบร้อยครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนสังเกตชิ้นงานนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงบริเวณขอบชิ้นงานจะมีเรซินส่วนเกินย้อยออกมา ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนทำการตัดเจียผ้าและเรซินส่วนเกินออกทั้งหมดได้เลยนะครับ ในการตัดเจียขอบชิ้นงานนะครับ เริ่มต้นผมจะใช้เป็นใบตัดเพชรทำการไล่ตัดผ้าและเรซินส่วนเกินออกให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆค่อยๆไล่ตัดผ้าส่วนเกินออกตามแนวขอบชิ้นงานได้เลยนะครับ ข้อควรระวังในการตัดผ้าส่วนเกินออกนะครับ พยายามอย่าตัดผ้าใกล้ขอบชิ้นงานมากเกินไป เพื่อป้องกันไม่ให้ตัดเกินเข้าไปในเนื้อของชิ้นงานนั่นเองนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆทำการตัดเจียผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็ให้ใช้หัวกระดาษทรายใหญ่เบอร์ 80 ทำการค่อยๆไล่เจียขอบชิ้นงานให้เรียบทั้งหมดได้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้หัวเจียกระดาษทรายใหญ่สลับกับหัวเจียกระดาษทรายเล็กได้นะครับ แต่ให้ใช้เป็นกระดาษทรายเบอร์ 80 ทั้งหัวเล็กและหัวใหญ่นะครับ ในส่วนของตัวกระดาษกาวที่ได้แปะเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิป เพื่อนๆก็สามารถค่อยๆไล่แกะออกในขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ แนะนำเพิ่มเติมนะครับ เมื่อเพื่อนๆใช้หัวกระดาษทรายกลมไล่เจียขอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นใช้กระดาษทรายแผ่นเบอร์ 80 หรือตะไบแบนมาไล่ขัดเก็บขอบชิ้นงานให้เรียบอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการตัดเจียแต่งขอบชิ้นงานเรียบเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นให้นำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนสังเกตนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ตรงบริเวณขอบชิ้นงานได้เรียบเสมอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการพ่นสเปรย์สีดำลงบนชิ้นงานได้เลยนะครับ ในการพ่นสเปรย์สีดำเริ่มต้นก็ให้เพื่อนทำการไล่พ่นตรงบริเวณขอบชิ้นงานให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อพ่นตรงบริเวณขอบชิ้นงานหรือรอยต่อเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ให้ทำการพ่นตรงบริเวณกลางชิ้นงานได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการพ่นสเปรย์สีดำทั่วชิ้นงานเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นให้ทิ้งสีดำไว้อีก 2-3 ชั่วโมงนะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะมาทำการเช็คสเปรย์สีดำกันนะครับ ก็ตอนนี้สีดำแห้งสนิทเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการขัดกระดาษทรายปรับผิวชิ้นงานให้เรียบได้เลยนะครับ โดยให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำ กระดาษทรายที่ใช้ขัดก็จะมีเบอร์ 80 320 แล้วก็เบอร์ 1000 ให้เพื่อนๆทำการไล่ขัดจากเบอร์หยาบไปเบอร์ละเอียดได้เลยนะครับ โดยในขั้นตอนนี้นะครับก็อาจจะใช้เวลาไล่ขัดนิดนึงนะครับ เมื่อเพื่อนทำการไล่ขัดกระดาษทรายปรับผิวชิ้นงานเรียบเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ให้นำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นผิวสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับ ในการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงาก็แนะนำให้ทำการพ่น2รอบนะครับ โดยรอบแรกให้ทำการสัดบางๆให้ทั่วชิ้นงาน เสร็จแล้วก็ทิ้งชิ้นงานไว้ก่อน 10 นาทีนะครับ เมื่อครบ 10 นาทีเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ให้ทำการพ่นอัดเงารอบที่ 2 ต่อได้เลยนะครับ เมื่อพ่นอัดเงารอบที่ 2 เสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ให้ทิ้งชิ้นงานไว้อีก 24 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ เมื่อแลกเกอร์แห้งสนิทก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานคาร์บอนเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางในการหุ้มฝาท้ายเบาะ giorno125 ได้นะครับ หรือเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังฝึกหุ้มคาร์บอนแท้อยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถนำวิธีการนี้หรือหลักการตามคลิปนี้ไปประยุกต์หุ้มชิ้นงานชิ้นอื่นหรือรุ่นอื่นได้ด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นการหุ้มอะไรก็ฝากกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ